Sony ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด ละลายหลังระเบิดระเบ้อกับมุมกว้างๆ ถ้าเราเอามาใช้กับงานวิดีโอนะครับสไตล์ vlog จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกัน สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle ไอ ที กับพี่อาร์ตนะครับช่องนัท ดอท คอม ครับนี่ Camera and Gear นะครับ กลับมาพบกับเลนส์นะครับ Sony ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด ซึ่งมันเป็นเลนส์ G นะครับ เลนส์ G คือจะมี ความพิเศษนะครับของการใช้งานทางด้านวัสดุนะครับ มีปุ่มต่างๆ แล้วก็มีการเคลือบผิวเลนส์ที่มากกว่าปกตินะครับ ซึ่งเจ้าเลนส์ตัวนี้นั้นมาพร้อมกับน้ำหนักนะครับที่เบาเพียง สามร้อยเจ็ดสิบสาม กรัมนะครับ ด้านข้างมีปุ่มกด เป็น focus hold ซึ่งปุ่มนี้ถ้าเราไม่ชอบเป็น focus hold เราสามารถไปปรับ setting ของเมนูได้นะฮะ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นปุ่ม auto แล้วก็ manual focus ตรงนี้เป็นปุ่มโฟกัส แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม aperture นะก็คือปรับค่ารูรับแสง ซึ่งตอนที่เราหมุนจะมีเสียง แต่ถ้าเกิดเป็นงานวิดีโอนะครับ เราจะรำคาญเสียงมันเวลาเราปรับ aperture ระหว่างที่เราถ่ายทำอยู่ ก็จะมีปุ่มนะครับ ปรับคลิกนะครับ on off ปิดปุ๊บ เสียงก็จะไม่มีนะครับ และเจ้าตัวนี้นะครับมาพร้อม weather seal นะครับ คือจะมี gasket นะครับ มี O-ring ซีลยางด้านหลังนะครับ เพื่อปกป้องนะครับตัว กล้องของเรานะครับ ไม่ให้น้ำและฝุ่นนั้นซึมเข้าไปได้นะครับ ด้านหน้านะครับ ฟิลเตอร์ หกสิบเจ็ดมิลลิเมตรขนาดมาตรฐานนะครับ ใส่ เอ็น ดี filter สบายๆ เท่าที่ทดสอบเจ้าเลนส์ตัวนี้มานะครับ ต้องบอกว่าปราดแรกที่ประกบมาแล้วชอบเลยเนี่ยคือ น้ำหนักนะครับ ต้องบอกว่า สามร้อยเจ็ดสิบสาม กรัมนะครับ ประกบกับ a7c นั้นโดยรวมนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกนั้นไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ แต่ถ้าเทียบกับเลนส์ prime ตัวอื่นๆนั้น อาจจะมองว่าเฮ้ยตัวนี้มันจะหนักกว่าตัวอื่น แต่ถ้าเกิดเรามองเลนส์ prime ที่มีค่า f ต่ำกว่า สอง นะฮะ คือ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดสี่ นั้น ตัวนี้ถือว่าเล็กเบากระทัดรัดแล้ว
The Bluetooth device is ready to pair.
ซึ่งความที่มันเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับทำให้การถ่ายวิดีโอที่แบบ cinematic แบบหนังเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยคือหูหลังจะละลายระเบิดระเบิดทำให้ subject นะครับหรือแบบที่เราต้องการจะดึงขึ้นมานั้น มันเด่นอยู่ในเฟรมนะครับ อย่างคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่เล่นหูมาบอกของลูกสาวนั้น ต้องต้องขออภัยนะครับสารภาพนิดนึงว่า ตอนนั้นมันห้าโมงกว่าห้าโมงครึ่งแดดมันล่มมากๆแล้วก็ไม่ได้คิดไม่ได้คิดว่าจะต้องใส่ เอ็น ดี filter ถ่ายมาแล้วนะเฮ้ยข้างหลังฉากหลังนั้นบนท้องฟ้ามันจะ over exposure มันจะขาวไปหมดเลย แต่ก็ตัดสินใจนะครับ เอามาลงให้เพื่อนๆดูว่า เฮ้ย ไฟล์สดจบหลังคลิปเป็นประมาณนี้เปิดสุดที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ ห้าโมงครึ่งตอนเย็นๆเลย เรียกว่าถ้าใส่ เอ็น ดี filter คงสวยกว่านี้ แต่ถ้าเกิดเหมือนผมครับเผลอลืมใส่แล้วก็เป็นช็อตที่ไม่สามารถกลับไปถ่ายได้นั้น ต้องบอกว่าจบหลังกล้องก็ไม่น่าเกลียด หรือว่าจะเอาไปทำต่อในโปรแกรมตัดต่อนะผมว่าสามารถดึงกลับมาได้ นี่ระยะถ่าย vlog ในห้างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับกับ เอฟ สอง เห็นไหมหลังละลาย bokeh bokeh สวยมากเห็นไหมแต่ว่าเวลาอยู่กันสองคนเนี่ยอาจจะต้องอยู่ในระดับเดียวกันไม่งั้น คนหนึ่งจะหน้ามัวเห็นไหม <laughs> อ่าพออยู่ระดับเดียวกันปุ๊บหน้าไม่มัวแล้วเห็นไหม ก็ระยะเอ่อยี่สิบมิลนะครับ เวลาเดิน vlog เนี่ย แล้วนำไปทำเอ่อกันสั่นที่ Catalyst Browse นะครับ ก็จะต้องเผื่อระยะให้เขา crop ลงมานิดนึง ซึ่งปกติเอ่อการ crop ที่ผมแนะนำคือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะได้ความกว้างที่ยังคงกว้างอยู่ แต่ว่าการกันสั่นทำได้ดีขึ้นเยอะครับอ้อเผื่อใครสงสัยนะครับ ตอนนี้ผมใช้ a เจ็ด ซี นะครับ แล้วก็ไม่ได้ต่อไมค์นอกนะฮะใช้ไมค์ในตัวกล้อง เปิดเอ่อตัวแอมในไมค์นะฮะเป็นเลเวลยี่สิบ อันนี้ถือห่างจากหน้ามันฟุตหนึ่งอ่ะ นี่ สุดแขนครับกับภารกิจ <laughs> ซื้อของเล่นอีกแล้ว ทุกครั้งที่จะรีวิว ยี่สิบ มิลเนี่ยจะต้องมาซื้อของเล่นถอดอาร์ต เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ เราจะได้การละลายหลังสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มี bokeh เนี่ย งามๆนี้เอาหน้าใกล้ๆปุ๊บจะละลายเห็นไหมสวยงามมากๆนะครับ ก็แต่ข้อควรระวังนะครับ คือเรื่องแสง เพราะว่าเวลาเราเปิดสุดที่ หนึ่งจุดแปด จะได้แสงแบบนี้นั้น บางจังหวะเนี่ยแสงมันจะ over expose หรือว่าสว่างจ้ามากเกินไป วิธีแก้ปกติก็คือพก เอ็น ดี filter นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เอามา เพราะว่าคิดว่าอยู่ในห้างไม่เป็นไร แต่ว่าจังหวะนี้เห็นไหมฮะ พอเรานั่งได้ไฟอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะขาวเวอร์นิดหน่อย ใช่ครับ สามารถแก้ในโพสหรือในโปรแกรมตัดต่อเนี่ย ปรับลด exposure ได้ หรือถ้าเกิดเป็นแบบผมคือคนขี้เกียจเนี่ยชอบจบที่หลังกล้องนั้น สามารถแก้ได้สองอย่างครับ คือหนึ่งปรับรูรับแสงนะครับ ให้มันแคบลง ตอนนี้ตั้งที่ สองจุดแปด นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ไปชดเชยแสงบนตัวกล้อง แบบนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าซื้อเลนส์ หนึ่งจุดแปด ทั้งทีก็อยากจะได้ หนึ่งจุดแปด ใช่ไหมครับ ครับ ตอนนี้เป็น หนึ่งจุดแปด ละ วิธีแก้ง่ายๆนะครับ ให้เราปรับ shutter speed ครับ อันนี้ผมปรับเป็น หนึ่งต่อร้อยนะครับ มันจะชดเชยนิดๆหน่อยนะ แล้วก็เร่งแสงขึ้นนิดหนึ่ง เราก็จะได้เห็นไหมสวยงามประมาณนี้ แต่ว่าอย่าไปปรับบ่อยนะครับ เพราะเวลาตัดต่อแล้วเนี่ย ไฟล์มันจะไม่ค่อย smooth เห็นไหมฮะ เวลาเราโบกมืออย่างเงี้ย มันจะเห็นเลยว่ามันไม่ได้ shutter speed ที่ถูกต้อง แต่ถือว่าแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีครับ แล้วถ้าเกิดตอนเที่ยงนะ ตอนนี้คือเที่ยงตรงแล้วนะครับ อยู่ในร่มนิดหน่อยนะครับ ใส่ เอ็น ดี filter ก็หมุนปรับไปประมาณ เอ่อ สอง stop นะครับ ก็ได้ประมาณนี้กับ เอฟ หนึ่งจุดแปด ละลายหลังสวยมากบอกเลยนะครับ แต่ว่าจากที่บอกนะครับ ต้องระวังเรื่อง over exposure นิดหน่อยนะครับ เวลาเราอยู่ในที่ที่สว่างมากๆ แต่ถ้าเกิดเราพก เอ็น ดี filter นะครับ แล้วก็ สามารถทำคอนเทนต์ได้นะ ดูดิ สวยไหมสวยไหม สุดยอด แต่พอออกแดด พามเละฮะ ก็จะต้องตัดสินใจนะครับ ปรับ ไปเป็น เอฟ สี่ แล้วก็ ใช้ เอ็น ดี ช่วยนิดหน่อยนะครับ นี่เราปรับเป็น เอฟ สี่ นะครับ โอ้เที่ยงตรงอ่ะ นี่พลีชีพเลยนะ เป็นไงครับ เที่ยงตรง เอฟ สี่ บน ยี่สิบ มิลนะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะเอาเป็นแบบสุดๆ คือ เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็หมุน เอ็น ดี มืดสุดก็ได้ ประมาณนี้นะ ก็ยังเละอยู่แหละ ไม่ได้หรอก ต้องหมุนนิดนึง และหากกรณีนะครับที่จะต้องไปนั่งถ่ายด้านนอกนะครับ เป็น talking head แบบนี้นะฮะ ไม่ได้เดินถือถ่ายแบบ vlog เนี่ย ตอนนี้ผมใช้มือจับเลนส์แล้วก็วางลงไป ระยะเท่านี้ครับ เนี่ยได้ประมาณ เอ่อ เกือบเกือบเอวนะ สวยงามมากๆนะครับ ถอย ถอยหน่อยก็ได้ แม้ว่าจะถอยหน่อยปุ๊บเนี่ย ตัวเลนส์ยังจับโฟกัสที่ตาจิกๆเลยนะฮะ บวกกับ เอฟ หนึ่งจุดแปด ที่ใส่ เอ็น ดี filter นะ ตอนนี้ยังตอนยังเป็นตอนเที่ยงอยู่ หลังเนี่ยคุณจะได้ละลายประมาณนี้ แต่ถ้าอยากให้ละลายกว่านี้นะครับ ก็นั่งกลับมาใกล้ประมาณเนี่ยฮะ เอามือจับเลนส์ได้เนี่ย คุณก็จะได้มุมที่แบบ กำลังดีประมาณนี้ หลังสวยมากๆนะครับ แล้วก็ เอ่อ เวลาคุยอธิบงอธิบายแล้วก็เนี่ย ขยงขยับปุ๊บเนี่ย ตัวโฟกัสก็ยังเห็นไหม สวยงาม พูดถึงเรื่องโฟกัสนะครับ ต้องบอกว่าเจ้า ยี่สิบมิลลิเมตร f หนึ่งจุดแปด ตัวนี้นั้นมีระยะโฟกัสใกล้สุด สิบเก้า เซนเท่านั้นคือใกล้มากๆ สามารถจ่อเข้าไปสามารถได้มุมมองแล้วก็ได้คอนเทนต์ที่มันมันเข้าไปใกล้กับสิ่งที่เราจะต้องการจะสื่อมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นของเล่นเอ่ยนะครับ หรือว่าเป็นอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันสามารถดึงเข้าไปได้ลึกพอสมควร เพียงแต่นะครับมีข้อควรระวังนิดหน่อยตรงที่ว่าบางทีมัน สิบเก้า เซนเนี่ยมันก็ระยะประมาณนี้ อย่าเผลอครับ ผมมีเผลอหลายๆช็อตคือเราจี้เข้าไปเยอะเกินไง แล้วก็ทำให้มันเกิดอาการหลุดโฟกัสนะครับ เสียของนะฮะ ฝากเพื่อนๆนะครับที่ซื้อมาใช้ระวังนิดนึงครับ สิบเก้า เซนนะครับทำให้ชินครับ อย่าเจาะเข้าไปลึกมาก เป็นไงบ้างครับกับการจำลองตัวเองไปเป็น food vlogger นะครับในการไปรีวิวร้านอาหารนะครับ ต้องบอกว่าคลิปเฮงร้านยอดผักนั้น handheld ทั้งสิ้นนะครับ a7c กับเลนส์ Sony G นะครับ ยี่สิบมิลลิเมตร f หนึ่งจุดแปด เปิด f หนึ่งจุดแปด มันตลอดเลย ซึ่งถ้าคนที่เป็น food vlogger สายอาชีพเนี่ยเขาอาจจะมีปรับค่า f ให้มันให้การโฟกัสมันไม่บางขนาดของผมแต่ว่าผมต้องการให้ดูว่า หนึ่งจุดแปด นั้นให้ผลงานอย่างไรบ้างนะครับ ใครที่ถ่ายอาหารบ่อยๆเนี่ยดูแล้วพอจะคงจะ get ภาพแล้วว่าเออเฮ้ยช็อตนี้มันได้ช็อตนี้ถ้าเกิดไอ พี่อาร์ตมันไปปรับเป็น f สองจุดแปด น่าจะดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย ก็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 ประมาณนั้นนะครับ เรียกว่าทำให้ดูดีกว่า ส่วนคลิปในหงในห้างนะครับ เห็นมาหมดแล้วนะครับ จนมาถึงตอนนี้เราอยู่ในสตูดิโอนะครับ ก็ยังคงใช้เจ้า a7c กับ Sony ยี่สิบมิลลิเมตร f หนึ่งจุดแปด ก็เปิดสุดที่ หนึ่งจุดแปด เหมือนเคยนะครับสตูดิโอก็จะเป็นภาพประมาณนี้ ต้องบอกว่าเป็นเลนส์ที่ สีหวานนะครับ สีสวยภาพคม ความคลาดสีนะครับ น้อยมากๆ ถึงแม้ว่าผมจะเป็นวิดีโอ แปดสิบ ภาพถ่าย ยี่สิบ แต่ว่าถ่ายมาแล้วเนี่ยความคลาดสีน้อยมากๆ โดยเฉพาะผมที่เป็นสาย JPEG ไม่ใช่สาย RAW นะครับ สาย JPEG นั้นการแก้เอ่อ auto compensation จากตัวกล้องเองเนี่ยทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยเข้ามาใกล้ๆเนี่ยอยู่ประมาณประมาณนี้เองนะเนี่ยเนี่ยจากตัวเลนส์เนี่ยนะครับ หน้าเราจะไม่ได้บาน ต้องบอกว่าถ้าทรงเนี่ยเป็น Sigma สิบหก เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับที่ใช้ประจำเนี่ย หน้าผมยังต้องกลมแล้วอันนี้เฮ้ย คือบอกว่า อย่างที่ชื่อคลิปเลยอะแม่งถ่ายแล้วเหมือนหนังเกาหลีคือหลังละลายแล้วหน้าเรียวดูแบบดูไม่อ้วนมากเห็นไหม แล้วก็ความความเอ่อ distortion นั้นความโค้งของเลนส์มุมกว้างระดับ ยี่สิบ มิลนั้น ควบคุมได้ดีมากๆนะครับทั้งงานภาพถ่ายและภาพวิดีโอ เรียกว่าเป็นเลนส์ที่แบบ สุดยอดจริงๆนะครับและสังเกตเลยครับตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยสวยเดี๋ยวก็สวยเดี๋ยวก็สวยเดี๋ยวก็ละลายเดี๋ยวก็สวยคือวนอยู่แค่นี้แล้วก็ดีแล้วก็โอ้โห ชมมาตลอดเลยแต่ทุกอย่างย่อมมีข้อติครับดังนั้นถ้าจะให้เฟ้นหาข้อตินั้นผมมองว่าระยะโฟกัสใกล้สุดเนี่ย สิบเก้าเซนผมว่าเสียดายมันน่าจะได้ สัก สิบห้า สิบหก เซนเนาะคือหาข้อติไงเพราะพอเลนส์ระดับยี่สิบเป็นมุมกว้างๆเนี่ยพอจะถ่ายอะไรที่มันไม่ใหญ่มากอย่างของที่มันชิ้นเล็กหน่อยนะครับ มันจะเกิดอาการ คือของมันไม่เต็มเฟรมเข้าใจไหมมันก็เลยอยากได้ใกล้กว่านี้มันจะได้เต็มเฟรม ก็เป็นข้อติที่เรียกว่าหาเรื่องตินะครับส่วนข้อติที่สองเนี่ยบางคนอาจจะไม่มายผมมันก็ไม่มายแต่ว่าจะต้องบอกให้ฟังคือว่าเวลาโฟกัสนะครับ ฉากหลังขยับค่อนข้างเยอะ นี่มันขยับค่อนข้างเยอะ ซึ่ง ผมไม่มายไงข้อสุดท้ายนะครับที่จะตินะครับอีกข้อหนึ่งก็คือ การโฟกัสนะครับของชิ้นเล็กๆมันชอบโฟกัส ไม่เข้านะฮะไม่ได้เกี่ยวกับว่ามันเป็น detect หน้าแล้วต้องเอามือบังไม่ใช่ อย่างที่เห็นในคลิปตอนนี้นะครับคือไม่มีหน้าคนอยู่เลยในเฟรมแต่ <coughs> พยายามถ่ายนาฬิกามันถ่ายไม่ติดมันไปติดตัวลูกสาวข้างหลังแทนซึ่งเป็นค่อนข้างบ่อยต้องยกขึ้นมาขยับหลายๆมุมหลายๆครั้งถึงจะจับโฟกัสของชิ้นเล็กได้ เป็นไม่บ่อยครับแต่มันเป็นบ่อยกว่าเลนส์อื่นๆที่ผมมีที่เป็นเลนส์ prime เลนส์ที่เอามาถ่าย vlog หรือเอามาถ่าย video content นะครับแล้วได้แบบเหมือนหนังเกาหลีอ่ะคือหน้าจะเรียวๆเห็นไหมโอ้โหโคตรเรียวแล้วหลังละลายๆสวยๆนะครับบอกเลยว่าในตลาดนั้นมีน้อยจัดๆเลยนะที่เป็นเลนส์ prime เลนส์ไม่ prime เลนส์ซูมเท่าที่ลองมาเนี่ยเข้าใกล้ๆหน้าก็บวมอ่ะอันนี้ไม่ค่อยบวมคือชอบตรงเนี้ย เหมือนถ่ายแล้วน้ำหนักลดไปประมาณสักห้าโล ค่าตัวที่บ่นว่าแพงเนี่ยบอกว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะครับ แล้วก็น้ำหนักบอกเลยว่าผม handheld ทั้งวันเนี่ยที่ถ่ายมาเนี่ยไม่ว่าจะไปถ่ายลาดหน้าไม่ว่าจะไปไหนมาไหนเนี่ยถือไปถือมาเนี่ย ไม่ได้หนักนะครับ รู้สึกว่าการใช้งานนั้นคล่องตัวนะครับ ความยาวของเลนส์นั้นไม่สั้น ไม่สั้นจนกุด แล้วก็ไม่ยาวจนเกะกะ เรียกว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันลงตัวสุดๆไปเลย ใครที่ลังเลนะครับว่าเฮ้ยซื้อมาถ่ายวิดีโอคุ้มค่าไหม คุ้มสุดๆครับ สนใจก็ไปจัดกันเองได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครลังเลว่าเฮ้ยหรือจะเอา Tamron ยี่สิบ มิลดี แม่งหมื่นเดียว นั่น เอฟ สองจุดแปด โหแต่คิดว่ามันไม่ต้องคิด เดี๋ยวจะออก review เจ้าตัวนี้นะครับ เทียบกับ Tamron ยี่สิบ นะครับ ราคาต่างกัน สาม เท่า ความสามารถต่างกันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าคนที่ไม่มีทั้งสองตัวอาจจะสงสัยว่า ไอ้ หนึ่งจุดแปด กับ สองจุดแปด เนี่ยละลายหลังต่างกันแค่ไหน พบกันคลิปหน้าครับ กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ วันนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ บาย